สวัสดีครับ chutcharin junthon ครับวันนี้ นี่ใจแอนโคน อันนี้เป็นรสอร่อยครั้งใหญ่เป็นรส cookie and dark chocolate ไอศกรีมตัดแป้งนะฮะเป็นราดหน้าช็อกโกแลตอร่อยครั้งใหญ่ กับสีแดง อันนี้เป็นครั้งที่สองเราเป็น นี่เป็นใจแอน dark chocolate และผสมถั่วลิสงสองคนนี้ อันหนึ่งเดี๋ยวผมจะกินอันนี้ and สีแดงแต่อันหนึ่งเนี่ย จะให้ใครกินดี ผมว่าให้ยายแล้วกันนะ โอเค แกะก่อนนะ เป็นเป็นเป็นมีกลิ่นถั่วลิสงเลยนะครับ จะบอกให้
ห้าสองสามสิบห้านี่ตกดังนะคะ
หกห้าหกครับ
เกาะตกฟองละเจ็ดบาทนะ
นะ อือหือ ตัดเต็ม เดี๋ยวสักครู่นะ นี่คือของคุณยายนะฮะ นี่คือโชว์การกินของยายไอศกรีมถั่วลิสงอ่าเลยคุณยาย เป็นไงบ้าง
เยี่ยม
โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้โห เก่งมาก เดี๋ยวดูของต้นกล้ากันบ้างนะ โอเค ดูของต้นกล้าเนี่ยฮะ ฮะ อืม อร่อยอ่ะ เยี่ยม ของคุณยายก็เยี่ยมนะเออ ของดีอ่ะ มันอยู่ที่ ไม่ได้อยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่ปากมากกว่า นะ ยิ่งดียิ่งอร่อยนะ อืม ลาตรงนี้ครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย